ฮัลโหลก็สวัสดีนะครับ ก็มาเจอกับช่อง 123 FFYZ นะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมพลาดไม่ได้ก็คือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ผมจะมาโปรโมทช่องให้เพื่อนนะครับ มี 4 คนใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ คนที่หนึ่งนั่นก็คือ 123 FFYZ นะครับ เพื่อนผมเนี่ย เป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้ครับ มีผู้ติดตาม 6 คนนะครับ ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ ไปคนต่อไปกันเลยครับ มาเจอกับทับเบอร์ 1426 เพื่อนโปรดผมเองนะครับ ผู้ติดตาม 9 คนนะครับ คลิปพี่โตเนี่ยเขาลงมากครับ โอ้โห ลงแบบดูสิครับ คนติดตาม เฮ้ย ไม่ใช่ คนดู 140 คน ขอบอกว่าช่องคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไปอีกช่องหนึ่งนะครับ มานะครับ เราก็อยู่กับ Chicken God Channel กันนั่นเองครับ เพื่อนผมจะเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้เลยครับ แต่ว่าเขาจะไม่มีเสียงนะครับ เขาจะไม่มีเสียงครับ เขาไม่กล้าพูดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาหาก็ทำใหม่ๆเอง อีกคนนึงผมหาไม่เจอกับแสงนภาโนหนึ่งเพราะว่าเขาไปทำชื่อใหม่อะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากรับชม ถ้าใครอยากดูอีก หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ